วันนี้เราพามาทำไฟฉุกเฉินกรณีที่ไฟบ้านเราดับ ถ้าเราไม่มีไฟฉายหรือว่าตะเกียงเราก็สามารถนำวิธีนี้มาใช้งานได้เลยครับ ใช้แก้วหรือถ้วย ไม้หรือว่าตะเกียบก็ได้ กระดาษทิชชู่ เศษผักผลไม้ น้ำมันพืช ลงมือทำกันเลย ให้เรานำเศษพืชผักผลไม้ หรือสิ่งของที่เราสามารถปักไม้ลงไปได้ครับ ให้นำไม้มาพันกับกระดาษทิชชู่ จะใช้กระดาษทิชชู่ก็ได้ หรือว่าจะใช้สมุดวาดเขียนก็ได้ครับ ตัดส่วนที่เกินออกไปทำการปักไปยังกล้วยที่เราหั่นไว้ครับ หรือว่าท่านใดมีแตงกวาหรือว่าเศษพืชผักอื่นก็สามารถนำมาปักได้ครับ เทน้ำมันพืชเก่าลงในขัน หรือว่าในถ้วยหรือแก้ว จะใช้น้ำมันพืชเก่าหรือว่าน้ำมันพืชใหม่ก็ได้ครับนำไม้ที่เราพันกับกระดาษทิชชู่ทำการวางและชุบน้ำมันเพียงเล็กน้อย แต่ยังเหลือส่วนปลายไว้อย่าให้โดนน้ำมันเยอะนะครับ ถ้าหากโดนน้ำมันเยอะเราจะจุดไฟไม่ติดครับทำการจุดไฟไปยังไส้ตะเกียงที่เราทำการเตรียมไว้เลยครับ เพียงเท่านี้เราก็ได้ไฟฉุกเฉินเป็นที่เรียบร้อยครับทำแบบนี้จะใช้งานได้ยาวนานมากครับ เมื่อเราทำใช้งานเสร็จแล้ว เราควรจะวางบริเวณพื้นที่ไม่มีวัตถุไวไฟครับ หรือว่าพื้นที่ที่เราวางควรเป็นพื้นที่ปลอดภัยครับผม ถึงเราจะเป่าดับเราก็สามารถจุดไฟติดได้เลยครับผม อย่าลืมแชร์เทคนิคดีๆไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ